สวัสดีครับ วันนี้เรามา สวนองุ่นบ้านแพ้วบ้านแพ้ว นี่ตอนนี้4 โมงครับ คนยังมาเยอะอยู่เลยนะครับ4 โมงแล้วคนยังมาเยอะอยู่ รถเยอะครับ เฮ้ย ดิ ดิดิดินู่นน่ะนู่นนู่นนู่นพี่ก็ถือไปแล้วไหนมาน่ะ เออ พี่ก็ถือไปแล้วอ่ะ เร็วดิเร็วดิ นี่ไง เข้านี้เลยป้าเร็ว เฮ้ย โอ้ ที่จอดรถนะครับ มาไร่องุ่นบ้านแพ้วบ้านแพ้วนี่ไงอ้วนดูดินี่บ้านเท่ไหม นี่ทำแค่นี้พอไหมพอนะ เท่ไหม เออ เห็นไหม
ถ้าฝนมันตกอะ
อ่ะฝนมันก็ดีมันมีหลังคาอยู่เห็นไหมน่ะ มีหลังคาอยู่
แล้วถ้ามันลอดเข้าไปได้อะ
แล้วอะไรก็เปียกไง เราไปได้ก็เปียกไงครับ รั่วหมดแล้ว
แค่นี้
หลังคารั่วหมดแล้ว เฮ้ย น่าจะเหลือถึงแล้วอยู่
อะไรนะ
นี่ไหมองุ่นไหมเนี่ยเอาองุ่นมา
พ่อพี่อยากกินมะม่วงอะ
มะม่วงเหรอครับเดี๋ยวพ่อมานี่
พี่ชอบกินมะม่วง เราอยากกินมะม่วงสุกอ่ะ
อ๋อนี่ ข้างในก็มีที่จอดแต่มันกลับรถไม่ได้ กลับรถไม่ได้เขาไม่ให้เข้ามา อุ้ยอ้วน มีเต็มเลยไหมเนี่ย อ๋อนี่ออกนี่ก็ได้นี่ นี่ไง ออกนี่ก็ได้ มีทางออก ออกนี่ก็ได้ เข้านี่ก็ได้ นี่ไง
อะไรอ่ะ
ไร่องุ่นไง
ที่องุ่นเหรอ
ใช่
ที่องุ่นเหรอ
ฮะ พี่ก็ได้พี่
กับกันไกลนานไหม
ไป ส่วนสองครับ
อ่ะ
ไปไปมาไป เดี๋ยวไกลมาไอ้พ่อเดี๋ยวนะ
เอ้ย
เอาใส่นี่ใส่นี่เอาใส่นี่ เดี๋ยวไปอันนี้เอาไปอันนี้เอาไปอันนี้ ตะกร้าตะกร้า
กินมั้งอ่ะ
เออ
นี่
เผื่ออ้วนถูกใจไป โอ้ยเหยียบรองเท้าพ่อ
อืม
ไปสวนสองเลย
คุณสอง ก็
ไปทั้งสองไปไหน
จะถือเอง
คนเยอะคนเยอะฮะ
จะถือเอง
ถืองั้นเลยเหรอ
อ่ะฮะ
เอาไป
เออ
โอ้ยพายนี่พายใส่ลายเออพายใส่ลายโอเค
เออ
เมื่อกี้พัง
นี่ไงองุ่นนี่ไหมนี่เห็นไหมเนี่ยนี่
ก็อยากเอาองุ่น
ตัวนี้มันยังไม่สุกลูก
ไม่ไม่ใช่เดียว
นี่
คืออยากเอามะม่วง
ไป เออ ร้อนแล้ว
อ๋อนี่โอ้นี่อ้วนดูดิไหมนี่เห็นไหมเนี่ย
อันนี้สีดำ
นี่เต็มเลย
ใบอะไรอ่ะ
ยางยังเล็กอยู่เลยนี่นี่องุ่นนี่ไง
ข้าวไก่ใบอะไรอ่ะ
โอ้เยอะมากเลยเนี่ย
แต่งตัวให้เต็มไปตอนไม่ว่าจะไปเที่ยว
เดี๋ยวพ่อดูดิ
ที่ไหนได้เอาอะไร
อ้วนนู่นน่ะอะไรนู่นข้างในเต็มเลยนู่นน่ะ นู่น
นี่เหรอ
เออ
ไม่มีเห็นเต็มเลยแหละ
โอ้มาเยอะเหมือนกันนะเนี่ยมานี่ฮะ
พ่อใส่ไม่ได้อยากให้พ่อใส่ข้างนู้นนะ
ก็พ่อข้างนี้พ่อถือก็นี่อยู่ไง
มาอย่าพี่ถ่ายให้
ไม่พ่อถ่ายพ่อถ่ายไปโอ้จับแม่ไปหาแม่ไปไปหาแม่แล้ว
ไม่เอาพี่อยากจับพ่อ
นี่ก็ไปแม่สิเร็ว
พี่อยากจับมือพ่อ
อันนี้มันยังต้นเล็กอยู่
พ่อมะพร้าว
ไหน
เนี่ย
อ๋อเขาตัดด้วยไง
ตรงนี้มีเต็มเลยพี่พี เฮ้ยพ่อ
ไหน ไอ้มันลูกเล็กลูกนี่พวกนี้องุ่นมันมา โอ้ย
อยากกินมะม่วงอ่ะ
รองเท้าพัง
ก็ไปกินลูก
มีมะม่วงไหม
ไม่มีหรือไม่มี
อ่ะไปกับแม่ทีเดียว
ทำไมมันไม่มีอ่ะ
อ๋อ
นี่ไงโอ้ยดิพวงบ้าเยอะเยอะมากเลย ออกไปสวนสองสวนสองอยู่ไหนสวนสอง
พ่อไปสวนสองมีมะม่วงไหมอ่ะ
เข้าบอกสวนสองสวนสอง
พ่อไปสวนสองมีมะม่วงไหม
ไม่มีครับ
โห พี่ชอบมะม่วง
ดูไหนดูดิ ข้างในก็คนนี่เยอะมากเลยดูนะ
เข้าไปดูได้ไหม
โอ้นี่เหรอไม่ใช่เหรอ โอ้ตัวนี้ก็มีมันยังเล็กอยู่ สวนนี้หรือเปล่านี่ทางเข้าสวนนี่ไงโอ้ โอ้นี่ไง
ตรงนี้ไม่มี
ฮะ มียังไงเขาตัดหมดแล้วมั้งดูทรงแล้วน่ะ ไป อ๋อนี่ไง ตัวน้องข้ามได้ดิว่า
เชิญครับด้านในด้านมีครับด้านในเลยครับตามนี่เลยครับค่อยๆเลาะไปครับผมตรงนี้จะไม่มีแล้วเขาตัดไปเกือบหมดแล้วนะครับ
ไป
ด้านในยังดกอยู่ครับ
อ๋อครับ
เลือกเอาพวงเหลืองๆนิดนึงนะครับ อย่างนี้บางทีคนเอาไม่ถึงเนี่ยบางทีมันก็หวานเอื้อมไม่ถึงกลัวจะตกน้ำ อย่างนี้ก็พอใช้ได้แต่เข้าไปด้านใน
อ๋อ
ใน
นี่ยังมีอีกเยอะครับ
อ๋อ
เดินไปตามนั่นนะฮะที่มีสะพานทอดค่อยๆเดินนะครับ ตกน้ำรับรองว่าไม่จมเพราะว่าทางร่องมันก็ไม่ลึกนะครับ แต่พยายามจะให้ตกไปดีที่สุด
อู้ตกน้ำเปียกเลยนะติดต่อขึ้นมาสักที
อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเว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 ้ย
เอานี่ไง
โอ้เสียวตกอ่ะ
เอ้ยจับไม้ดิไม่ตกหรอกลูก
จับอยู่
เออ
เออ
ไป
เรียนที่
เอาไปไหนเอา
เขาบอกต้องติด ตัดช่อเหลือง
โอ้นี่ข้างในนู่นนู่นนู่น เข้าไปข้างในเลยลูก
หวานเปรี้ยว
ในส่วนนี้อย่างเดียวมั้งส่วนนู้น เนี่ยจะปลูกมะพร้าวครับ
เอาน้องจับด้วยดิ
มาอ๋อหล่นก็มีนะมั้ย พี่หวานไหม
กลัวหล่น
หวานเหรอ โอ้ยชอบอยู่นะ
ที่มันยังเปรี้ยวเพราะว่า
ระวังตกน้ำนะ ตกน้ำนี่รถจะเล็กจะไม่นั่งรถจะนะ ถ้าตกน้ำอ่ะ ไม่มีทาง
พ่ออย่าตกน้ำ
นี่
ใคร
ผู้ใหญ่
พ่อเที่ยวอย่าตก
ไม่ตกหรอก ฮะ
พ่ออย่าตก
นี่นี่นี่เหลืองๆนี่นี่
เที่ยวเที่ยวโอ้ เอ้ย
โอ้โหฝั่งนู้นนะ ฝั่งนี้ข้ามไม่ได้นะต้องข้ามฝั่งนู้นนี่
ต้องไงข้ามฝั่งไปตรงนั้นอ่ะ
เดี๋ยวเดินเดินรอบดูก่อน
นี่ไงลูกมันมีสะพานมันเชื่อมต่อกันหมดเอ้า วันจุ่มเหรอ นี่ช่อนี้เหลือง
หวานหวาน
ผ่านไหม
วัน
หวานนี่ก่อนตกน้ำไหมนั่นเดินไปข้ามไม่ได้
ฮะตาสิโอ้นี่ ชอบนี่อ่ะ
ก่อนเขาบอกตัดยังไม่ได้ต้องตัดเหลือง
นี่นี่เหลืองนี่
หวาน
พี่ก็อยู่ไหน
เดินมานี่ ลองชิมดูนี่
โอ้ยหัวชน
นี่อันนี้ก็สุก ชิมดูนะ
ไหน นี่เหรอ
ชิม
อย่าล้วง
มันเปรี้ยว
หวานหวาน นี่
เปรี้ยว
เปรี้ยวไหม
เอาไก่ไป
ไอ้
ถ่ายรูปได้เลยถ่ายวิดีโอ
ถ่ายอยู่ ครับเดี๋ยวไปพีต่อไปนะครับ